ตามกันต่อได้หรือไม่ได้เงินอ้อยสด120 บาทชาวไร่อ้อยเร่งทวงถามรัฐบาลยังไม่มีความคืบหน้า เรามาติดตามกันต่อนะครับสำหรับเงินอ้อยสด120 บาทนะครับทางด้านตัวแทนชาวไร่อ้อยนะครับได้รวมกลุ่มกันนะครับ 50-60 คนเดินทางไปยื่นหนังสือนะครับถึงนายณัฐพล รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือทางกอน.นะครับให้พิจารณาแนวทางนำเสนอคณะรัฐมนตรีหรือทางครม.นะครับ รักษาการนะครับเพื่อช่วยเหลือเงินค่าตัดอ้อยสดตามโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อช่วยลดในส่วนของฝุ่นปัญหา PM 2.5 ในฤดูการผลิตปี 2515/66 นะครับที่กำหนดว่าจะให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงานในอัตราตันละ120 บาทต่อตันนะครับทั้งนี้นะครับชาวไร่อ้อยนะครับได้ระบุว่าปกติแล้วนะครับรัฐบาลจะจ่ายเงินดังกล่าวหลังจากที่มีการปิดหีบอ้อยนะครับซึ่งขณะนี้นะครับได้ปิดหีบอ้อยเป็นเวลานานแล้วจนล่วงเลยเวลาไปประมาณ4 เดือนแล้วนะครับและยังคงไม่มีความคืบหน้าใดๆนะครับซึ่งทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับมีความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะครับที่จะนำเงินอ้อยดังกล่าวนั้นนะครับมาหมุนเวียนในการดูแลการเพาะปลูกนะครับและการใช้จ่ายในฤดูกาลใหม่นะครับที่ขณะนี้กำลังเผชิญกับภาวะภัยแล้งนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ชาวไร่อ้อยนะครับได้หารือเบื้องต้นแล้วกับทางนายอนุชานาคาศัยนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนะครับรมว.อุตสาหกรรมซึ่งได้รับปากนะครับที่จะดำเนินการให้นะครับโดยมอบหมายให้ทางสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับหรือทางสน.ในฐานะเลขาธิการนะครับหรือทางกอน.นะครับไปพิจารณาแนวทางแต่ในขณะนี้นะครับยังไม่มีความคืบหน้านะครับโดยเห็นว่าเรื่องนี้เป็นมติครม.นะครับ ที่ได้ดำเนินการต่อนะครับเนื่องควรนำเสนอครม.รับทราบและส่งไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.นะครับได้อนุมัติงบนั่นเองครับ ตามที่ทางภาครัฐได้สัญญาไว้นะครับหากตัดอ้อยสดคุณภาพดีนะครับอ้อยสะอาดนะครับจะได้ที่ราคา120 บาทต่อตันแต่พอถึงเวลานะครับกลับไม่ทำตามสัญญานะครับจึงได้มีการเรียกร้องนะครับว่าควรจะพิจารณาให้กับทางพี่น้องเกษตรกรเพื่อนำไปตั้งตัวนะครับหรือลดในส่วนของค่าใช้จ่ายลงนะครับเพราะการตัดอ้อยสดนะครับอย่างที่แจ้งไว้นะครับทราบว่าค่าใช้จ่ายนะครับค่อนข้างสูงมาก มากกว่าในส่วนของอ้อยไฟไหม้นั่นเอง ถือว่าทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับได้ทำตามนโยบายของทางภาครัฐนะครับตามนโยบายของทางภาครัฐนะครับและตามพรบอ้อยน้ำตาลทรายแต่ปากท้องของพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับเป็นจุดสำคัญไม่ว่าจะเป็นฝนแล้งนะครับหรือในส่วนของน้ำมันนะครับที่ปุ๋ยและยานะครับต่างๆก็มีราคาแพงมากขึ้นไปหมดนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่าภายใน2เดือนนี้นะครับไม่มีการตอบสนองใดๆคงจะต้องมีการเคลื่อนกำลังนะครับไปกดดันที่กระทรวงอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตามนะครับต้องดูแลเรานะครับตามที่สัญญาเอาไว้นั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ